สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามาทำอาหารญี่ปุ่นนะครับผมก็มาดูกันเลยเลยครับผม ดูแบบเพลินๆไปเลยครับผม ก็นี่ครับก็จะเป็นการ ทำอาหารญี่ปุ่นนะครับ อาหารญี่ปุ่นนี่ก็เป็นอาหารที่ถ้าสดๆใหม่ๆครับมันก็จะอร่อยมากนะครับ นี่เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่หมดเลยครับตั้งแต่เริ่ม นึ่งข้าวหุงข้าวที่นี่หมดครับ การแล่ปูแล่ปลาหุงข้าวกินข้าวใหม่ที่นี่หมดเลยครับ เพราะว่าเราต้องการความสดใหม่นะครับ เราก็มาออกบูธนะครับผมนี่ก็ จะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเพื่อนๆรู้ไหมเอ่ยว่าอะไร นี่เขาก็เรียกว่ามากิครับผมมากิหรือว่าข้าวห่อไส้แซลมอนครับผมแต่เขาเรียกว่าข้าวห่อไส้แซลมอนหรือข้าวห่อสาหร่ายครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆส่วนมากคนไทยก็จะเรียกว่าข้าวห่อสาหร่ายบางคนที่อ่าเป็นสายญี่ปุ่นจริงๆก็จะเรียกว่ามากิครับผม แต่ว่าผมตัวผมเองผมก็เรียกข้าวห่อสาหร่ายนะครับข้าวห่อสาหร่ายมันมันจะนั่นกว่าแต่ว่าคนที่เขาแบบอ่าเป็นคนสไตล์แบบว่ากินอาหารญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ามากิเขาจะเรียกเป็นมากิครับ ข้าวห่อสาหร่ายไส้แซลมอนประมาณนี้ครับแล้วก็ต้องมาเตรียมเตรียมชิ้นงานชิ้นเศษปลาที่เราตัดออกจากซาซิมิหรือว่าเขาตัดตัดจากข้าวปั้นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับมันจะเป็นเศษเนื้อตัดแต่งอ่าช่วงท้องช่วงสันช่วงมันมีหลายหลายช่วงครับผม เนี่ยถ้าใครซื้อนะครับผมซื้อมากิมาทานนะครับผมรับประกันได้เลยว่า มากิเนี่ยจะเป็นเซตที่คุ้มที่สุดครับคุ้มค่าเงินมากที่สุดเพราะว่าเนื้อเนื้อข้างในมันจะแน่นๆเลยครับเนื้อแน่นๆเลยข้างในมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยครับผมเนื้อปลาแน่นๆที่ห่อพันเข้าไปนะครับ เนี่ยเราก็ต้องมาตัดแต่งครับผมตัดแต่งให้ชิ้นงานมันให้มันได้เวลาเราเอาพันอะไรเงี้ยมันจะให้มันได้เข้า เข้าที่ครับผมมันจะได้ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่ประมาณนี้ครับเวลามันจะได้เข้าอ่านั่นได้ครับผมเพื่อน แล้วก็มาจัดเรียงแต่งกันเลยเพื่อน ประมาณนี้ครับผมเนี่ย ก็ จัดดูว่าเออเนี่ยประมาณเนี้ยเส้นหนึ่งก็ประมาณเนี้ยเพื่อนๆ เส้นหนึ่งนี่ก็มันก็ตัดได้ประมาณแปดคำนะครับเพื่อนเส้นหนึ่งตัดได้ประมาณแปดคำ คำพอดีเลยครับคำกำลังพอดีเลยแปดคำเนี่ยครับห่อเสร็จก็ประมาณนี้ครับพันๆม้วนๆ จะเป็นสาหร่ายครับสาหร่ายก็จะเป็นสาหร่ายของเอ่อเกรดเกรดพรีเมียมครับผมสาหร่ายจะคัดสรรเกรดเกรดพรีเมียมครับถ้าเกรดไม่พรีเมียมมันก็จะพันยากนิดนึงมันจะบางเวลาเราห่อข้าวมันจะขาดขาดง่ายบางง่ายและรสชาติกลิ่นก็จะไม่หอมแต่เนี่ยรสชาติกลิ่นสาหร่ายมันก็จะหอมมันจะหอมสาหร่ายหอมข้าวข้าวก็จะอร่อยประมาณนี้ครับ มันจะคลุกเคล้าเข้ากันดีครับผมเนี่ยแล้วก็พันๆห่อๆเนี่ยใส่เรียงปลาเข้าไปจัดสรรให้มัน ได้พอดีครับผม ใหญ่จนเกินไปแล้วก็พันยากครับผมนี่ต้องพัน มันได้ พอดีเซตของมันครับมัน ดู เสมอดูดูดีครับเวลาตัดออกมามันจะได้เท่ากันครับ มันจะได้เท่ากันเลย สองแบบว่าตัดคู่นึงคู่หนึ่งจะมีคู่หนึ่งก็จะ ก็จะเป็นมันอ่า สิบหกคำครับสิบหกคำเน้นๆเลยแปด สอง สิบหก ชิ้นหนึ่งก็แปด สองชิ้นก็สิบหกคำเน้นๆเลยครับเพื่อนก็ทำแบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆครับผมทำเพราะว่าเราต้องขึ้นงานงานครับเพราะมามาตอนเช้าเราต้องขึ้นงาน ช่วงนี้ก็ยังไม่ถือว่าเช้ามากครับช่วงนี้ก็ประมาณ เขาเรียกประมาณ กี่โมง สามสี่โมงเช้าครับสามสี่โมงเช้าครับเราก็ขึ้นงานรอตอนช่วงเที่ยงประมาณเที่ยงครับประมาณเที่ยง ประมาณนั้นครับเราก็ต้องขึ้นอัดงานไว้ว่า ช่วงเที่ยงคนจะเยอะมากเพราะเวลาลูกค้าออกมาไม่ว่าที่ไหนครับไม่ว่าในห้างไม่ว่าออกบูธตามงานอีเวนต์หรือว่างานต่างๆสถานที่ตามมุมตามห้างที่เขาออกอีเวนต์หรือว่าดาราไปออกบูธอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆลูกค้าเขาจะมาเป็นเวลาครับไม่ได้ออกมาแบบทั้งวี่ทั้งวันนะครับเป็นเวลายิ่งเป็นออฟฟิศยิ่งเป็นตึกที่มีออฟฟิศเยอะๆอย่างเงี้ยครับเขาจะมาตอนประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่าย อ่าช่วงช่วงเช้านี่เราเขาก็มีเปิดโอกาสให้เราได้เตรียมงานครับเตรียมงานในคืนคนที่ชอบแบบว่าแบบแบบเร็วเงี้ยกินเร็วประมาณนี้เพื่อนๆ เขาก็ มาถึงเขาก็จะหยิบเอาเลยครับผมเขาคือหนึ่งพักเที่ยงมันประมาณแค่อ่าหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเงี้ย เขาต้องการความเร็วเพราะว่าอีกอีกอย่างคือคนมันเยอะ เขาอะกินอันไหนได้เขาก็เอา เขาก็จะไม่ค่อยชอบต่อแถวมักเท่าไหร่ ถ้าตรงไหนต่อแถวนานๆเขาลูกค้าก็ไม่ค่อยจะเอาเขาจะมาหาที่เราพอเราทำทำเสร็จไปแล้วเราก็ใส่ตู้แพ็คไปหน้าที่ตู้อ่าตู้มันจะเป็นตู้เย็นสำหรับอ่าอ่าวางซูชินะครับผมครับนี่ก็ผมก็ทำพันไปเรื่อยๆแล้วก็วางวางวางนี่ที่ขึ้นงาน งานก็มีมีหลายอย่างครับผมก็พวกตัดพวกซาซิมุนซาซิมิเราก็ตัดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับพวกข้าวปั้นเราก็ปั้นปั้นไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่านี่ก็เหลือแต่เซตของอ่ามากิ มากินี่ก็จะห่อห่อมากิ ขึ้นไว้ครับผมขึ้นไว้เพราะมากิเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าอะไรครับเวลาเวลาลูกค้ามาสั่งนะครับเวลาลูกค้ามาสั่งเรา เรา มันจะทำยากครับเพราะว่าสมมติว่าหนึ่งเรากำลังปั้นอยู่ครับปั้นสมมติปั้นอ่า ปั้นข้าวปั้นอยู่เงี้ยลูกค้ามาสั่งมากิอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะยากนิดนึงเราก็ต้องมาห่อ มาพันแต่ว่ามากิเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการห่อการพันในการตัดบางทีลูกค้าก็รอไม่ได้เงี้ยเราทำอย่างเงี้ยขึ้นไปปุ๊บวางให้ลูกค้าเลยลูกค้ามาถึงลูกค้าก็หยิบไปเลยครับผมใส่ตู้เย็นเอาไว้ประมาณเนี้ย นี่มันไม่ได้ง่ายเหมือนพวกข้าวปั้นพวกข้าวปั้นจะปั้นง่ายกว่าครับข้าวปั้นมันจะปั้นง่ายกว่าหรือซาซิมิซาซิมิก็รอพร้อมตัดขึ้นได้เลยเงี้ยแต่เนี่ยมันต้องมาห่อมาม้วนมาพันแล้วก็ต้องรอให้ให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งครับผม ห่อปุ๊บปั๊บเรามาตัดเลยไม่ได้ครับมันแตกครับผมมันแตกเพราะว่าสาหร่ายมันยังไม่เซ็ตตัวมันจะทำให้แตก ทำให้เนื้ออ่าปลามันแตกข้าวมันแตกสาหร่ายแตกมันไม่ยึดติดกันครับเราต้องทิ้งไว้ก่อนนี่ก็เราก็ทิ้งระยะไว้ นี่เราก็มาห่อแคลิฟอร์เนียรอเลยครับเพราะว่าหน้าบ้านเราก็ยังไม่ได้ขึ้นแคลิฟอร์เนียตัวนี้ก็เป็นขึ้นเป็นแคลิฟอร์เนียอ่า แซลมอนนะครับ แคลิฟอร์เนียแซลมอนนี่ครับเราต้องขึ้น อ่า ข้าวปั้นข้าวทำเป็นแคลิฟอร์เนียแซลมอนนะครับ แคลิฟอร์เนียแซลมอนนี้ก็ข้างในก็จะมีอ่า มีอ่าตกแต่งไปด้วยมี ปูอัดไข่หวานแตงกวาญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ราดเนื้อมายองเนสนะครับนี่ครับ นี่ครับเราก็จะวางครับปูอัดไปครับ ปูอัดอ่าแล้วก็ตามไปเลยมายองเนสครับผมนี่ผมตามยองเนสราดลงไปอ่าแล้วก็ตามไปด้วยนี่ครับผมไข่หวานแล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่นครับแตงกวาญี่ปุ่นนี้มันจะกรุบกรอบนะครับอร่อยอร่อย อร่อยมากครับมันจะได้อรรถรสในการกินแคลิฟอร์เนียมากครับถ้ามีแตงกวาญี่ปุ่นแต่ส่วนมากอ่าถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะใช้อะโวคาโดนะครับแต่ที่เราใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรหรือเปล่าเราทำขึ้นไว้แล้วอะอะโวคาโดมันจะขึ้นแบบสีเขียวมันไม่น่ารับประทานครับผมอ่าเราต้องใช้แตงกวาแทนดีกว่านะครับเราห่อเสร็จแล้วก็เอาพันบังไว้ก่อนเพราะว่าอ่าปลาต้องรอขึ้นปลาก่อนครับเพราะว่าปลาตอนนี้ปลาหมดปลาเหลือแค่นี้ครับ อ่าเราก็ต้องตัดก่อนครับทีนี้อ่า ไอมากิที่เราทำไว้เนี่ย มันเซ็ตได้ตัวแล้วครับผมเวลาตัดจะตัดง่ายเพื่อนๆดูนะครับเวลาตัดนะครับแหมมันจะตัดง่ายขึ้นครับ ถ้าเราไม่ปล่อยให้เซ็ตตัวนะครับมันจะตัดยากมากครับตัดยาก ต้องปล่อยไว้สักอ่าครึ่งนาทีนาทีหนึ่งประมาณนี้เพื่อนๆมันจะตัดง่าย ตัดแล้วก็จะไม่แตกด้วย ครับเนี่ยครับเนี่ยเราตัดตัดเราก็จะพร้อมขึ้นเรียงอ่าเป็นเซตจัดเซตให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆนี่ครับตรงนี้ตัดไป ครับ ครับอีกเซตหนึ่งครับเราก็ตั้งจัดเรียงให้เท่าๆกันก่อนครับ จัดเรียง ให้มากิเท่าๆกันทุกตัวอ่าทุกเซตนะครับนี่ครับ เราก็จัดประเด็ดประดอยให้มันแบบดูดูสวยงามมีศิลปะนิดนิดนึงครับผมอ่ามีความสวยงามนิดนึงทำอาหารญี่ปุ่นก็ต้องมีศิลปะนิดนึงครับผมนี่ครับเพื่อนๆนี่ก็นี่ครับก็จัดเป็นเซต พร้อมวางครับวางจัดเซต เป็นเซตนี่ครับนี่ครับเซตหนึ่ง นี่ที่ผมบอกว่าเส้นหนึ่งได้แปดแปดชิ้นครับผม สองเส้นก็สิบหกคำครับเนี่ยเน้นๆจุกๆครับเพื่อนๆถ้าใครชอบทานนะครับเนื้อแซลมอนเน้นๆแน่นๆแน่นอนแน่นอนรับประกันแน่ว่าอร่อยแน่นอนมันจะหอมอร่อยอ่าหอมกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นอ่าสาหร่ายครับสาหร่ายกลิ่นหอมมาก
กุ้งดองม่อนดองมีนะคะลูกค้า
กลิ่นสาหร่ายมันจะหอมมากเพราะว่าสาหร่ายสาหร่ายเป็นเกรดพรีเมียมนะครับผมไม่ใช่ว่าเกรดธรรมดานะครับ
ซาซิมิซูชิแซลมอนสุกแซลมอนดิบ
ครับนี่ตัดนี่ครับนี่ แพ็คหนึ่ง
อร่อยญี่ปุ่นไข่ปลาแซลมอนค่ะ
ครับ นี่ครับเราก็ ตัดแล้วก็จัดสรรเรียงเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเหมือนเดิม สิบหกคำเน้นๆจุกๆเหมือนเดิมครับผมเพื่อนๆนี่ จัดสรรเรียงตกแต่งให้มันดูสวยครับดูชิ้นมันเท่ากันไหมประมาณนี้ก็ตัดเรียงให้มันเท่าๆกันนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับผม สวยงามครับผมขอบคุณมากครับผมเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมอย่าลืมกด คอมเมนต์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม